สวัสดีครับคุณกำลังรับชม
โปรแกรม เออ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 นั่นน่ะ
แป๊บนึงนะครับ
เออเออ เออ
สวัสดีครับ
เออ
คุณกำลังรับชมคุณ H Channel นี้เราจะมา ปลูกฟาร์มกันนะครับ ปลูกฟาร์ม กันนะครับ ฟาร์มกันนะครับ
เหี้ย แล้วกลัวมดกัดมันเลยเหี้ยร้องเลย
เออ
นั่นแหละตัวใหญ่มันทุบไปแล้ว นั่นแหละตัวพัดลมเนี่ย
เดี๋ยววันนี้เรา
อืม
จะมาสอน
มดได้ชื่น มดได้ชื่นมันถึงได้ร้องปี๊ด
นะ
มดได้ชื่นมันถึงได้ร้องปี๊ดเลย
แดดสอง
เหรอ แล้วมึงจะไม่ปิดนะทำไม
แล้วตัดหลังมันโผล่มาตรงนี้
คุณกำลังรับชม
เยี่ยวแตกเลย
กาย Channel หนูก็ว่าทำไมมันร้อง
กัดจะเยี่ยวแตกเลย
อุตส่าห์เอา นะครับวันนี้เราจะมาทำฟาร์มกันนะครับ
เสื้อเสื้อเปียกเลยเวลามันเยี่ยว้ทีโปรแกรมเอ้ย
โอ ว้าย
มึงไข่ไว้มั่งสิ
นี่ต้องใช้ยา
มึงไข่อะ
วัวกับแกะต้องใช้ยานะครับ
ของยังไม่ได้ออก
คอยดูให้ดีๆนะครับ
เหี้ยเหลาขวาไปส่งอีกแล้ว
ส่งมาแล้ว
ไม่เคยเห็นได้สักที
มันไม่ได้เสียเงินนี่
ฮะ
เราไม่ได้เสียเงินสักกะหลึง
นะครับ
ส่งไม่เสียเงิน
ให้แกะ จุดจุบกัน
ส่งแล้วได้ให้ได้สักทีดีวะ
นี่นะครับ
เมื่อคืนมันเข้ามาไอ้เพชรบอกว่าเลขคล้ายๆกูเลยคล้ายๆที่มันส่งไปแล้วจำไม่ได้ไม่รู้ฝาไหนไม่รู้จะเปิดดูที่ไหนเสือกปิดขวดน้ำไปแล้วมันส่งเข้ามาในเครื่องกู
กดที่ขวา 2 นะครับ หมูใช้แครอทนะครับหมูใช้แครอทนะ ใช้แครอท
เสื้อเปียกว่ะมึง
เจ็ดอันนะครับ
พวกนี้มันเล่นกันยังไงวะไม่เข้าใจ
อะไร เล่นอะไร
สมมติไก่ออกไข่นะครับ
ส่งยังไง
ก็กดไปตามหมายเลขมัน
เราก็ปาไข่ไป
กดเข้าเครื่องเรา
ปาไปให้ได้นะครับ
มันมีหมายเลขในฝา
เออมันจะบอกโค้ดก่อนไอ้ที่นั่นมันจะบอกรหัสก่อนไอ้ที่
นี่นะครับ
พลาสติกปิดมันจะบอก464หรือไงอ่ะเดี๋ยวก็กดด้วยหมายเลขตามด้วยหมายเลข
<laughs> เดี๋ยวผมจะเอา
กดดอกจันตามด้วยหมายเลขนี้
หมาป่านะครับ มา
เวลานั่นข้อความมันก็จะเข้าเครื่องเราเราก็กดดูถ้าหมายเลขตรงกับหมายเลขเราเราก็ได้
นะครับ จะเอาหมาป่านะครับ
เมื่อจังหวัดมา เมื่อวัน
หมาป่าต้องใช้กระดูกนะครับ
พุธที่แล้วอ่ะมีคนได้โทรศัพท์ไอโฟน
กระดูก
ยังเอามาขาย ไอของไม่ใช่ของยิติตันนะ ของที่ไอเนี่ยมันซื้อมาเนี่ย ไอ้เกิดเนี่ย ไอ้ขวดที่เรากินอ่ะของเราโออิชิอะไร
โออิชิ
ต้องกดให้จนมันรักเราแล้วครับ
ที่จิตันมัน กินก็เหนื่อยแล้วก็จะกินทำไม
เออ
กลางคืนกินก็โอ้โหเสียงดังลั่น กินแล้วเหนื่อยก็จะกินทำไมก็ไม่ต้องกินสิลูก
ใช่
ใช่ไหมโปรแกรมเขาว่าใส่แพมเพิร์สมากขาจะถ่าง
ดูนะครับ
ยัง3-4 เดือนได้แล้วถึงจะดัดขาได้
หมามันอยู่ตรงนี้เราก็ต้องเอากระสุน
เดี๋ยว สิ้นเดือนนี้ ย่างกล้วยได้อะ
นะครับ
ย่างกล้วยหรือย่างโปรแกรม
ย่าง
พลิก
ย่าง
ย่างกล้วยอย่างอ้วน
สองลูกสองลูกก่อน
ให้มันเฝ้านะครับเราก็จะคลิกขวาให้มันลงไปนะครับ
กินก็เก่งเก่งคนอะไรไม่รู้ กินเก่งจริง
ต่อไปเราเข้าไปในบ้านนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ
มองหน้าทาง
ป้า
ตะกร้าหนึ่ง
มืด
นี่นะครับ
ไม่เห็นลงมาเลย
มันเจ็บุยนะครับ เราจึง นี้เราจะพาไปหมู่บ้านอังเคิลนะครับ
เจ๊นะเดี๋ยวเตรียมกระโปรงกระเป๋าเตรียมอะไรต่ออะไรได้แล้วนะสิ้นเดือนต้นเดือนที่เปิดแล้วนะโรงเรียนอ่ะ แม่มันก็ต้องเตรียมถุงเท้าอะไร
นี่นะครับ
อย่าลืมกุญแจร้านไปด้วยนะ
ต่ออะไร
ก่อนไป
นี่นะครับ คือหมู่บ้านอังเคิลอังเคิลจะปิดเปิดประตูเอง
ก่อนกุญแจร้าน
หนักเลย
ได้นะครับ แจ๋วป่ะล่ะครับ
ฝากไว้ข้างบนเลยดิเออสองกล่องแล้วล่ะ
หนัก
เป็นฟาร์มที่แจ๋วมากเลย อุ้ยไก่ออกมาได้ไง ไก่ออกไข่ครับ หมาน่ารักมาก เดี๋ยวเราจะทำรถไฟนะครับ ถ้าแบบใหม่มันจะมีแบบนี้ อันนี้ต้องใช้ทอติก แล้วก็แบบนี้ นะครับ ใช้ทอด
อีคิว อีคิวเอ้ยอีคิว
แล้วก็ใช้ปุ่มกด
นี่คิวบอกครับผม
ครับ
กินนมอยู่ครับ
อีคิ
นะครับอยู่เนี่ย
ว
มันจะไปเรื่อยๆไม่ต้องห่วง มันเจ็บบี
อีคิวเอ้ยอีคิว อีคิว
งั้นเราขอจบเพียงเท่านี้
อีคิวเอ้
เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันนะครับ
ย
ไอ้อามันไม่คุยพระเลยเหรอเจ๊
นะ
สวัสดีครั
ไอ้อามันไม่คุยพระแหละ
บ
พ่อมันไอ้อามที่ออกไป
สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อีคิว